ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้ครับแสงเทียนนำทาง ยกตัวอย่างเหรียญมา หนึ่งชนิดครับเป็นเหรียญห้าบาทครับสี่เหรียญสี่ปีพศเช่นเดิมนะครับ ซึ่งอยากจะมาแนะนำ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ชนิดห้าบาทนี้ครับให้แก่นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับได้มีข้อมูลในการศึกษา เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ว่ามีลักษณะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้งสี่เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ซึ่งลักษณะทั่วไปนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ห้าสิบล้านนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะนะครับจึง เป็นอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่ยัง ไม่รู้ว่าจะเริ่มสะสมที่เหรียญแบบไหนก่อนนะครับ มาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มสะสมเหรียญกัน สำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีราคาที่ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ถือว่า ค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับเหรียญ กษาปณ์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็เป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปครับก็จะคล้ายๆกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ นั่นก็คือเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้ากรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองหยาบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับกับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นก็คือตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับที่ต่างกันก็คือพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับจำนวนที่ผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่น เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มสะสมกันเนื่องจากว่าเหรียญห้าบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าชนิด ที่เป็นชนิดหนารุ่นนี้นะครับรายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับค่อนข้างจะสวยงามมาก มากเลยทีเดียวนะครับแสงเทียนก็ ค่อนข้างจะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทรายละเอียดชัดเจน ชนิดหนานะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทนะครับซึ่งราคายังไม่สูงเท่ากับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนะครับเนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ เยอะเกือบสองเท่าตัวนะครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนนำทางก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษยังไงนะครับพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบ ข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ซึ่งลักษณะก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ สีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ ส่วนตรง ชิดขอบเหรียญนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่า ค่อนข้างจะดูดีมากทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า ยอดผลิตมาน้อยกว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ รายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ถ้า นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ยังไม่รู้จะสะสมเหรียญรุ่นไหนปีพศไหน แสงเทียนอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่หายากก็หายากซะเหลือเกินนะครับ จึงแนะนำให้ มาสะสมเหรียญที่หาง่ายนะครับ ซึ่งตามท้องตลาดตามวินมอเตอร์ไซค์ตามร้านกาแฟ ทั่วไปก็มีนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้หาสะสมกัน เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันต่อนะครับ ข้อมูลของเหรียญก็คือ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับยอดผลิตครับเหรียญรุ่นนี้ครับยอดผลิตอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสน เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่ง ยอดผลิตที่น้อยกว่าทุกรุ่นนะครับที่แสงเทียนเอามารีวิวให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำมา ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มเก็บสะสมกันนะอย่าไปมองนะครับว่าเก็บแค่เหรียญกระสาบนะครับ ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญนะครับก็มีค่าในตัวของ มันเองอยู่แล้วครับหรือว่าพี่น้องถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนนำทางก็แนะนำให้ไปดูที่เหรียญมีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะมีเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังครับราคาก็อาจจะเพิ่มเป็น สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับ ความหายากง่ายของเหรียญ ชนิดนั้นๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ